สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoyHachiiz สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปแรกของเนื้อเรื่องโดยสรุปของเกม Rune Factory 5 โดยจะเป็นเวอร์ชันที่แปลจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าช่วงที่ทำคลิปอยู่เนี่ยเวอร์ชันภาษาอังกฤษยังไม่ออก แล้วก็ด้วยความอยากรู้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเล่นเกมในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นต่อไปได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็เนื่องจากว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยยังยากมากนะครับสำหรับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางจุดก็อาจจะไม่ได้เข้าใจทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดไปนะครับ หรือว่าตกหล่นไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ฉากเริ่มต้นที่ป่าแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกว่าอยู่ที่เขตชายแดนของอาณาจักรนอราดนะครับ ซึ่งก็คือเมืองและก็สถานที่ของเกมนี้เนี่ยอยู่ในอาณาจักรนอราดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาณาจักรของจักรวาลเกม Rune Factory ฉากในป่านะครับจะมีเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่เดินกลัวๆอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ได้ไปเจอกับ monster ฉากตัดมาที่ตัวเอกนะครับ หรือว่าตัวเราเนี่ยนอนคว่ำอยู่นะครับ พร้อมกับมีวงเวทอะไรสักอย่างนะครับ อยู่บนพื้น เราที่รู้สึกตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะจำอะไรไม่ได้เลย
何も思い出せない。
แต่พอได้ยินเสียงร้องของเด็กผู้หญิงนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปช่วยทันที
大丈夫？あれ？あいてて。させない。
หลังจากที่จัดการ monster เพื่อช่วยเด็กสาวได้แล้วนะครับ เด็กสาวเนี่ยก็พยุงตัวเรานะครับ เพื่อพาไปยังสถานที่ปลอดภัย ฉากต่อมาที่หน้าประตูเมืองนะครับ มีเด็กสาวผมสีชมพูที่ดูกำลังรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะก้าวออกไปข้างนอกเมือง
だけでも外に。
แล้วก็มีเด็กสาวผมสีขาวอีกคนหนึ่งนะครับที่คอยแอบให้กำลังใจอยู่ด้านหลังแล้วก็บอกว่าพยายามเข้านะพริสซิล่าซึ่งก็คือชื่อของเด็กสาวผมสีชมพูนะครับ
うん？
แต่ว่าก็ได้เห็นเราซะก่อนนะครับและสุดท้ายเนี่ยเราก็สลบไปนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บเราได้รับการพักรักษาตัวนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเจอกับสามสาวสาวผมสีขาวซึ่งเธอคนนี้ชื่อว่าลูซี่นะครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปเรียกคุณแม่มาแต่ก็มีหนุ่มใหญ่อีกคนโผล่มาซะก่อนพร้อมกับส่งเสียงโวยวายเพราะว่าได้ข่าวเกี่ยวกับหลานสาวของตนซึ่งก็คือคนที่เราช่วยไว้นั่นเองนะครับซึ่งเธอชื่อว่าฮินะส่วนหนุ่มใหญ่ผมสีม่วงเนี่ยจะชื่อว่ามุราคุโมะ
おじちゃん。
แล้วก็มีตัวละครอีกคนโผล่มานะครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็คือ
私の患者を乱暴に扱うんじゃない。
คุณแม่ของสาวผมสีขาวลูซี่นั่นเองนะครับที่เธอเนี่ยกำลังจะไปเรียก
私はこの町の医者で
คุณแม่ของลูซี่นะครับได้แนะนำตัวว่าเธอชื่อชิโมนุเป็นหมอประจำเมืองนี้นะครับแล้วก็ควบตำแหน่ง
町長を兼任しているシモーヌ。
mayor หรือว่านายกเทศมนตรีของเมืองแล้วก็ถามไถ่เกี่ยวกับตัวเรานะครับ
何？会話に支障がないなら話を聞かせて。
จังหวะนี้เนี่ยเราจะได้ตั้งชื่อนะครับซึ่งชื่อคานอนของตัวเอกชายเนี่ยจะชื่อว่าอัลเรสนะครับส่วนของตัวเอกหญิงเนี่ยจะชื่อว่าอลิสเราก็ได้บอกไปว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะครับซึ่งก็คือกลายเป็นคนที่ความจำเสื่อมไปแล้วเรียบร้อย
どうしよう。
ทุกคนเนี่ยดูกังวลเกี่ยวกับตัวเรานะครับซึ่งเราเนี่ยก็มีความคิดว่าจะออกไปจากที่นี่นะครับเพื่อไม่ให้สร้างปัญหาเพิ่มเติมแต่ก่อนที่จะพูดจบนะครับกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยกำลังถกเถียงกันว่าจะให้เราเนี่ยไปอาศัยอยู่ที่บ้านของตัวเองด้วยเหตุผลต่างๆนะครับทั้งพริสซิลล่ามุราคุโมะแล้วก็คุณหมอชิโมนุก็ด้วยนะครับจะมีแค่ลูซี่ที่ดูสงสัยในตัวเราอยู่คุณหมอชิโมนุเนี่ยก็เลยเสนอไปว่าให้เราเนี่ยไปที่ห้องของหัวหน้าเพื่อไปตรวจสอบด้วยสิ่งที่เรียกว่าโซลสเฟียว่าเราเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสัยหรือเปล่าพริสซิลล่าแล้วก็ลูซี่ได้นำทางเรามาที่ชั้นล่างเพื่อไปที่ห้องของหัวหน้าพอเข้าไปนะครับก็จะได้เจอกับหัวหน้าดีเวียเด็กสาวโลลี่ผมสีทองที่มียศต่อท้ายด้วยคำที่แปลคร่าวๆก็คือหัวหน้านะครับก็เลยเรียกว่าหัวหน้าดีเวีย
うん。
พริซิล่าแจ้งหัวหน้าดีเวียว่าเราจะมาตรวจสอบกับโซสเฟียนะครับ แล้วก็ได้แนะนำหัวหน้าดีเวียให้เรารู้จักนะครับ
でも。
ซึ่งคนคนนี้เนี่ย
えっと。
ก็คือหัวหน้าซีดที่คอยปกป้องเมืองนี้ที่ชื่อว่าริคุบาสนะครับ เราผู้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ว่าอะไรคือซีดอะไรคือริคุบาสนะครับ ลูซี่เนี่ยก็เลยอธิบายว่าริคุบาสเนี่ยก็คือชื่อของเมืองนี้ส่วนซีดเนี่ยก็คือองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่ทำหน้าที่ปกป้องเมืองแห่งนี้
まったくもう。リグバースはこの町の名前。シードはここを守っている人たちのこと。わかった？
อันนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถให้ลูซี่เนี่ยอธิบายซ้ำได้ครับ
しょうがない。リグバースは。
ありがとう。
お、お礼とかいいし。で、お前はどこから何しにこんな辺鄙なところに来たんだ？
หัวหน้าดีเวียก็สอบถามเราเบื้องต้นนะครับว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วก็ได้ทราบเรียบร้อยนะครับว่าเราเนี่ยความจำเสื่อม ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยจะมาตรวจสอบด้วยโซสเฟียนะครับ ซึ่งโซสเฟียเนี่ยก็คือสิ่งที่มีลักษณะเป็นลูกแก้วเรืองแสงที่อยู่ในห้องนี้ หัวหน้าดีเวียก็เลยบอกให้เราเอามือไปสัมผัสใกล้ๆกับโซสเฟียพอเราเอามือไปแตะกับโซสเฟียก็เกิดแสงจ้าทั่วห้องจนแทบมองอะไรไม่เห็น ตรงนี้เนี่ยหัวหน้าดีเวียจะคิดในใจประมาณว่าพลัง Rune อะไรขนาดนี้หรือว่าหมอนี่จะเป็น ซึ่งก็อาจจะพอรู้นะครับว่าเราเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ ดูเหมือนทั้งพริซิล่าแล้วก็ลูซี่เนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าหัวหน้าดีเวียเนี่ยก็ได้ยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนอันตรายสามารถวางใจได้
安心しろ。こいつに危険はない。
แล้วก็พูดเหมือนอุบอะไรบางอย่างไว้นะครับ
いや、いい。
เราที่งงว่าโซสเฟียมันคืออะไรนะครับ ลูซี่เนี่ยก็เลยอธิบายตามที่ตัวเองเข้าใจนะครับ จากที่ได้ยินจากคุณแม่มา โซสเฟียเนี่ยก็เหมือนเป็นตัววัดพลังวิญญาณอะไรสักอย่างนะครับ ที่จะสามารถเข้าใจคนคนนั้นได้มากขึ้นผ่านการเอามือไปสัมผัส ซึ่งหัวหน้าดีเวียก็ยืนยันว่าเป็นประมาณนั้นแหละ
行くあてがないから今シードは
หัวหน้าดีเวียบอกว่าถ้าหากไม่มีที่ไปเนี่ยจะมาช่วยงานฉันก็ได้นะตอนนี้ที่ซีเนี่ยกำลังยุ่งๆบางอย่างก็เลยไม่ค่อยมีคนประจำอยู่ที่นี่
唯一の戦艦員が本部に行っていて人手不足。
พวกลูซี่เนี่ยก็เลยมาช่วยงานบ้างเป็นบางครั้ง
どうだ？
ในขณะที่กำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะครับ
みんなを守る仕事なん
ก็มีคนเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับตะโกนว่าเกิดเรื่องแล้ว คนคนนี้ชื่อว่าเซชิรุนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็คือ
大変なんだよ、
แว่นของคุณยูกิได้หายไปนะครับ
リディア所長。
โอ้โห เรื่องใหญ่มาก หัวหน้าดีเวียเนี่ยก็เลยให้ลูซี่ไปช่วยจัดการให้นะครับ
え
กลับมาที่ข้อเสนอของหัวหน้าดีเวียต่อนะครับ หัวหน้าดีเวียเนี่ยก็บอกว่าก่อนที่จะได้ความทรงจำกลับมาเนี่ยจะลองมาช่วยงานที่นี่ไปก่อนไหมเราที่เริ่มสนใจนะครับก็ตอบตกลงไป
そうですね。
หัวหน้าดีเวียเนี่ยก็เลยโยนงานให้เราเริ่มเลยนะครับ ซึ่งก็คือให้เราไปทำฟาร์ม โดยจะให้พริซิล่าเนี่ยเป็นคนสอนงานให้
そうなんですか。
แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าซีดเนี่ยเป็นองค์กรแนวๆพึ่งพาตนเองนะครับ แล้วก็งานเนี่ยจะไม่ได้มีแค่การทำฟาร์มเท่านั้น ฉากต่อมาพริสซิล่าจะสอนเกี่ยวกับพื้นฐานของการทำฟาร์มนะครับ ซึ่งจะมีการใช้จอบเตรียมดิน การหว่านเมล็ด แล้วก็การรดน้ำ หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับไปที่ชั้นสองนะครับ แล้วก็บอกว่าที่นี่เนี่ยก็คือห้องของเรา ก็คือองค์กรซีเนี่ยจะเป็นทั้งที่ทำงานแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ หัวหน้าดีเวียเนี่ยก็อาศัยนอนที่นี่เช่นเดียวกันนะครับ ที่ห้องชั้นล่าง ที่นี่เนี่ยจะมีคนมาบ่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็จะพร้อมให้คำปรึกษาได้ทันที แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเตียงนอน ปฏิทิน แล้วก็เครื่องโปรเจคเตอร์ที่เอาไว้ดูพวกฉากแอนิเมชัน ทู ดี ที่เราปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว และวันนี้ก็จบลงนะครับ โดยให้เราเนี่ยได้พักผ่อน ซึ่งก็คือโดนบังคับนอนนะครับ พร้อมประโยคฝันดีจากพริสซิล่า
おやすみなさい。おはよう。
แล้วก็หลังจากตื่นขึ้นมาพริสซิล่าก็มาปลุกอีกต่างหากนะครับ พร้อมกับฉากเปิดตัวด้วย
あ、起きた。おはよう。
ตอนเช้านี้ลูซี่ก็มาด้วยเช่นกันนะครับ เราได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของแว่นเมื่อวานนะครับ ซึ่งลูซี่ก็ได้จัดการเรื่องนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแว่นของคุณยูกิไม่ได้หายนะครับ แต่ว่าอยู่บนหัวของเธอนั่นเองนะครับ แหมมุกไม่ค่อยซ้ำเลย สองคนนี้ที่มาเจอกับเราตอนเช้านะครับ ก็คือจะมาส่งข้อความเกี่ยวกับคำแนะนำแรกจากหัวหน้าดีเวียนะครับ นั่นก็คือให้เราไปทักทายชาวเมืองนะครับ ก็เหมือนเป็นภารกิจแรกของเรานั่นเอง สำหรับใน part แรกก็จบลงตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ